ส่วนกล้วยของผมจะใส่ปุ๋ยเดือนละ 1 ครั้งนะครับ วันนี้กล้วยหอมแปลงนี้ของผมอายุครบ 5 เดือนเต็มพอดี เมื่ออายุครบ 5 เดือนผมก็จะต้องใส่ปุ๋ยนะครับ แล้วตอน 5 เดือนเนี่ยผมจะใส่ปุ๋ยสูตรอะไร เพื่อนๆพี่ๆหลายคนก็คงอยากจะรู้อยากจะรอฟัง ก่อนที่ผมจะบอกสูตรปุ๋ยนะครับ ผมขอบอกวิธีการก่อนที่เราจะใส่ปุ๋ยก่อนละกันนะครับ ว่า ต้นกล้วยอายุ 5 เดือนเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ เพื่อนๆพี่ๆเนาะ สิ่งแรกเลยนะครับที่เราจะต้องทำก็คือหอหีบยอผู้หญิงไม้โทสระอา คือสิ่งแรกที่เราจะต้องทำนะครับ ต่อไปตัดแต่งหน่อนะครับ 5 เดือนนะครับ มีหน่อแล้วนะครับ ส่วนของผมจะตัดแต่งออกนะครับ จะไม่ได้เลี้ยงหน่อให้โตขึ้นมานะครับ จะเลือกเป็นวิธีการตัดแต่งก็คือปาดเอียงแบบนี้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆเนาะถ้ามันเกิดขึ้นมาอีกเราก็ตัดอีกอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ หลังจากที่เราตัดแต่งหน่อเสร็จนะครับ ใบกล้วยนะครับ ช่วงข้างล่างนะครับ มันจะเหลืองมันจะ เป็นโรคแต่ผมอยากจะบอกว่ากล้วยหอมแปลงนี้ของผมนะครับทำไมมันไม่มีใบเหลืองใบแห้งใบที่เป็นโรคให้ผมตัดให้ผมแต่งออกเลยนะครับ มองไปเนี่ยมันจะดูทึบดูรกใช่ไหมครับเพื่อนๆพี่ๆเนาะส่วนกล้วยนะครับ ไม่ควรรกไม่ควรทึบให้แสงแดดและอากาศเข้าถึงบ้างนะครับ เพื่อนๆพี่ๆเนาะถ้ากล้วยของเราอายุ 5 เดือนเนี่ย แล้วใบช่วงล่างๆเขามันไม่เหลืองไม่เหี่ยวไม่แห้งไม่เป็นโรคเลยนะครับ เราก็จะตัดออกสัก2ก้านนะครับ ข้างล่างเนาะก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับสูตรปุ๋ยช่วงกล้วยอายุ 5 เดือนนะครับ ส่วนผมก็จะใส่เป็น 8 24 เฉพาะต้นที่ใหญ่ ต้นที่มันใหญ่ที่มันสมบูรณ์เนี่ยเรามองดูเนี่ยเฮ้ยมันออกเครือให้เราได้แล้วอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าช่วงกล้วยอายุ 5 เดือนเนี่ยคือมันเป็นช่วงที่เขากำลังตั้งท้องอยู่นะครับ การที่เราใส่8 24ไปเนี่ยเป็นการไปกระตุ้นให้เขาออกปีนะครับ เพื่อนๆพี่ๆเนาะแต่ ต้นไหนมันเล็ก นะครับ เราก็ใส่ 15 ไปอีกสักครั้ง ต้นนี้ใหญ่ต้นนี้ใหญ่นะครับ ต้นนี้ใหญ่ต้นนี้ใหญ่นะครับ แล้วมันก็จะมีบางต้นนะครับเนี่ยเห็นไหมครับพี่อ่ะนี่เห็นไหมครับยังเล็กอยู่แบบนี้ถ้าเราใส่8 24ไป เหมือนเราจะไปเร่งให้เขา ออกปี เราก็ยังไม่ต้องใส่ แล้วก็ใส่สูตรเสมอไปก่อนนะครับบำรุงทุกส่วนไปก่อนนะครับ เราก็จะเอา8 24เนี่ยมาใส่เฉพาะ ต้นที่มันใหญ่ที่เรามองดูแล้วว่ามันพร้อมที่จะออกเครือให้เราได้อะไรประมาณนั้นนะครับ เพื่อนๆพี่ๆเนาะหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยเสร็จเราก็จะฉีดยาบำรุง ป้องกันหนอนแมลงเชื้อราเหมือนเดิมนะครับ เปิดน้ำทุกวันวันละ1ครั้ง 15-20 นาทีเหมือนเดิมนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงอายุ 6 เดือน แล้วเราก็วนกลับมาที่เดิมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแค่สูตรปุ๋ยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆเนาะก็ประมาณนั้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ ที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นะครับคำไหนที่ผมพูดออกไปมันอาจจะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับพี่ๆเนาะขอขอบพระคุณครับ